มื้อนี้มาย่างไทวัสดุครับ ซื้อของใช้ในบ้าน
ขอบคุณครับ
ต้องย่างเบิ่งก่อน มันมีหลายอย่าง ย่างไปเรื่อยๆ เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆเบิ่งก่อนครับ
ก็หักแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิเอาไปใส่หยัง
โทรทัศน์บ่
ไปเบิ่งจ้ะ มาเบิ่งโทรทัศน์
อันนี้มันเชื่อมต่อกับ YouTube เลยบ่
ได้ครับ
ได้เบิดละ โทรทัศน์รุ่นใหม่ ใช้ได้เบิดรุ่นใหม่
แล้วตรงกลาง
เชื่อมได้เบิด
อ๋อ มันอยู่เครื่องนี้
มันใหญ่ส่ำใดอันนั้น
ของเฮามันใหญ่ส่ำผีแล้ว
ก็แล้วแต่สิเอา แล้วสิเอารุ่นใด
สูงสุด
50 นิ้ว
50 นิ้วส่ำนี้ครับ ข้างหลังนี่ครับ 50 นิ้ว
อัน 100 นิ้ว อันนี้เท่าใดจ๊ะ
65 นิ้วครับ จะมีตัวแบบสั่งงานเสียงได้
ใหญ่สุดแล้วบ่นี่
ที่นี่ใหญ่สุด 65 ครับ แต่ถ้าว่าใหญ่กว่านั้นก็จะมี 75 มี 85 มี 98
เบิ่งแน่จ้ะ มันส่ำใด มีของให้เบิ่งบ่
มีของแค่ 65 นิ้วครับ ถ้าตัวสั่งพิเศษอาจจะใหญ่กว่านี้ครับ
เอาบ่ เอารุ่นใด
จอใหญ่
แล้วแต่แล้ว สิเอาใหญ่ปานใดล่ะ
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่กว่านั้นก็เอาเครื่องสายไป
ใหญ่แฮง เฮาเบิ่งในเฮือนมัน
อันนั้นเท่าใด
65 ส่ำกันครับ แต่ตัวนั้นมือเก่า ตัวนั้นเส้นตัวนี้ซัมซุงครับ
อันนี้ซัมซุง
ตัวนี้ซัมซุงครับ ตัวนี้ซัมซุง
นี่ซัมซุง
อันนั้นอีหยัง
ไฮเซนครับ
มันดี มันแตกต่างกันตรงไหน
แตกต่างกันตรงนี้ก็ของซัมซุงจะเป็นของเกาหลี แล้วก็อายุการใช้งานจะทนกว่า เรื่องงานภาพความละเอียดของภาพจะใสกว่า ดีกว่านะครับ จะเป็นของจีน มันจะมีตัวสั่งงานเสียงกับตัวธรรมดา
สิเอาเลยบ่ หรือถ้าเบิ่งหม่องใหม่ก่อนบ่
ถ้าเป็นหม่องนี้จะได้โปรโมชั่นคือซื้อ 5,000 ได้คูปอง 300 ไปใส่ อย่างนี้ครับไปครับผม กล่องขนาดก็ได้คะแนนนั้นครับผมราคาห่างกันก็ซ้ำกันนะครับ
เอาห้องอิงนั่นบ่ต้องเอาจอใหญ่
ราคาห่างกันก็ซ้ำกันนะครับ
ห้องลาบ่
ห้องอิงบ่ต้องเอาจอใหญ่เพราะว่าพื้นที่ห้องอิงหม้องวางโทรทัศน์มันบ่ใหญ่
แม่ มันสิเสียสายตา
แม่นส่ำแบบนี้ก็ได้นี่ แต่ว่าเราเอาตลับเมตรไปวัดก่อนดีกว่ามั้ง
มีตารางเมตรอยู่ครับผม
บ่แม่นบ่ได้วัดมาแต่บ้าน
นี่บ่
ครับ
มาเฮ็ดอันนั้นให้บ่รู้ว่ามันยืดเท่าใด
ผู้ไอ้เคาน์เตอร์บ่ครับเคาน์เตอร์กว้างปานไหนครับ
บ่ได้ว่า ถ้าต้องวัดเราค่อยมาเอาใหม่
ห้อง ห้องอิงนั่นต้องวัดให้เด้เพราะว่า พื้นที่มันบ่คือห้องล่าง ต้องวัดก่อน
ก็จะมีตั้งแต่43 50 55 65นะครับ เป็นสมาร์ททีวี 4K นะครับผม
ไปวัดก่อนก็ได้จ้ะแล้วจั่งมาเอา
ไปวัดก่อนค่อยมาเอาก็ได้ใกล้ๆนึง
บ่ได้วัด
บ่ได้วัดมาครับ
อันนี้
ตัวนั้น70 นิ้วครับ ตัวนี้เป็นตัวของไฮเซนครับตัวนี้มันจะเป็นตัวที่รับไฟไม่ได้ครับเป็นตัวหนึ่ง
70 นิ้ว
ซัมซุง
รับไฟไม่ได้
เสีย JBL
JBL บ่มีครับ
เบิ่งตู้เย็นด้วย เบิ่งเรื่อยๆเบิ่งหลายๆอย่างก่อน
ย่างเบิ่งก่อนอย่าทันฟ้าวตัดสินใจ นั่นเด้ตู้เย็น
มันส่ำนี้อยู่บ่ที่เอาใส่น่ะเพิ่นได้วัดมาบ่
แต่เป็นตู้เย็นตัวนี้จะลดเพิ่มอีก2,500นะครับตัวนี้จะรับประกันของเสีย20
บ่ได้วัด
ปีครับลดเพิ่ม2,500เหลืออยู่ 15,590 บาทพี่ 15,490 บาท
อันนี้ส่ำอยู่เรือนเนาะจ้ะ
ข้อสำคัญคือบ่ได้วัดมาต้องวัดก่อนนะครับย้านซื้อไปแล้วมันสิผิด <laughs> เพิ่นเฮ็ดอันนั้นไว้แล้วเฮ็ดช่องไว้แล้ว
เคาน์เตอร์ครับแม่
แม่นครับ
เบิ่งแบบมันก่อนเดี๋ยวสิมาเอาอยู่ดอก
ครับผม
จ้ะ ตู้ไอ้เครื่องซักผ้าแบบ
ตู้เอาผ่ากัน ตู้ไฟ
เอาแบบอบเลยคือร้านอบน่ะบ่
แม่นไสมันอยู่ไส
หุ่นอยู่ทางแต่
แต่ว่าระบบน้ำต้องดีเดะ
แม่น
โอ้ยโอ้กระโดดไปอยู่แล้วมันต้อง
เคยเห็นเจ้าของพ่ออัน
อย่างนี้ครับผม อย่าง
พ่อมอดไหมพ่อมอดไหมมันอันนี้หน่อยแบบพกพาเนี่ยไหมเครื่องซักผ้า
โอ้ยบ่แม่นตู้อบหมายความว่าตู้อบที่ไปปั่นผ้านำร้านน่ะเห็นบ่
บ่ล่ะบ่แม่นล่ะเห็นเลาไปปั่นเลาไปนำเครื่องน้อยน้อย
ตัวนั้นมันเครื่องปั่นซื่อๆบ่แม่นเครื่องอบ
การที่ผมทำนี้เรื่องอะไรนะครับตอนนี้ ตู้เย็น เป็นของโปรแกรมซักด้วยอบด้วยครับ เป็นโปรแกรมซักตัวหนึ่งแล้วอบตัวหนึ่งแต่อยู่ในเครื่องเดียวกัน
อันนี้เท่าไหร่
อยู่ตรงนี้ในห้างต่อเรากับ10 บาท เดี๋ยว เรื่องที่3 ปี
อร่อย
มันแม่นแบบที่อบแล้วแห้งเลยบ่ แบบเราไปอยู่ร้านในอัน
แบบอบแล้วแห้งเลยเอา
ในกรุงเทพนะ
อย่าเอาอย่าเอา
นี่แหละแบบนี้ล่ะ
นี่เลยสองโปรแกรมครับซักด้วยซักด้วยอบด้วยซัก10 กิโลอบ10 กิโลครับ
10 กิโลอบ7
แห้งเลยแม่นบ่
มันหลายไป10 กิโล
เป็นในเป็นหมวดตัวนี้มันจะเป็น
เอาเป็น
ราคาซัก
พอเฮามีของซักอยู่แล้วเฮาเอาแบบอบอย่างเดียวก็ได้
เอาแบบอบอย่างเดียวเลยเนาะ
มันจั่งบ่เพง่าย
อยากได้แบบไหน
แต่สองระบบมันเพเร็ว
แบบนี้
แบบดีเลย
เอาแบบอบอย่างเดียวบ่ได้บ่
ตัวนี้เป็นมอเตอร์ Direct Drive ครับ Direct Drive มอเตอร์ต่อตรงกับถังซักนะครับ แล้วก็ ซักด้วยแล้วก็อบด้วยในตัวเลยนะครับ
ค่ะ
น้ำอยู่ที่60องศา ซักอบในตัวเดียวเลยนะครับ ราคานี้นะครับ คือถ้าไม่โปรโมชั่นจะราคาจะอยู่ที่23,990นะครับ
ราคา 11,000
อันนี้โปรโมชั่นนะครับ ก็คือเบ็ดเสร็จในเครื่องเดียวเลย
อันพวกนี้มันบ่ดีกว่า
ดีเหมือนกันครับแต่ตัวนี้จะเป็นซักอย่างเดียวนะครับ ซักอย่างเดียว9กิโล แล้วก็จะมีเครื่อง
อบอย่างเดียวบ่มีบ่
อบอย่างเดียวบ่มีบ่
แยกอบต่างหากใช่ นี่
มีบ่
นี่คือฝาเครื่องอบครับ
อบอย่างเดียวมีบ่ครับ
อบอย่างเดียวก็จะประมาณนี้ครับ
อ๋อ
19,000 19,000อบอย่างเดียว แล้วก็ซักนะครับ
เอาอบอย่างเดียวก็ได้ตัวเครื่องซักเรามีอยู่
มันจะค่อยบ่เพง่าย
เออ
มันไม่เกี่ยวนะครับ มันคือ เราจะซักก็ได้
เฮาก็ใช้ได้หลายแม่นบ่เฮาซักอยู่เครื่องหนึ่ง
เราจะซักก็ได้ หรือว่าจะอบก็ได้ แยกต่างหาก
บ่แม่นอยู่บ้านมันมีสองเครื่องแล้วครับ
อ๋อ
มันมีเครื่องซักสองเครื่อง
พอมันก็พอ
แล้วตัวนี้นี่แหละครับ ตัวนี้ก็ได้แต่เสีย
น่ารักเนี่ย
หม้อหุงข้าวน้อย
อบอย่างเดียว
11,000 น่ะบ่
ตัวนั้นมันเป็นแบบ
หมอหุงขี้ที่เขาเอ่ย
ควบแน่นครับ
หุงขี้หนี
ตัวนี้เป็นแบบควบแน่น ตัวนี้เขาใช้ในคอนโดครับ คอนโด นะครับ ในคอนโดที่ไม่มีที่ผึ่งที่ตากผ้าอะไรประมาณนี้ครับ
เอาแบบ
หรือว่าถ้า
อบแล้วเก็บใส่กระเป๋าได้เลยจังซี้นะครับ
โอ้ให้มันแห้งเลย
อ๋อแบบนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้ก็ได้
เพราะถ้าหน้าฝนมาเสื้อผ้ามันหลาย
บ่บางเทื่อชั่วโมงเร่งด่วนมันก็บ่มีเวลา
ถ้าจะอบให้แห้งเลยอ่ะต้องอบสองครั้ง
อบแล้วเอาไอ้ออกมาใหม่
แม่นครับ แล้วก็หยุดก่อนพักก่อนแล้วก็ปิ้นผ้าแล้วก็อบเข้าไปอีกเทีนึง
แล้วก็เอา ถ้าเราอบเทื่อเดียวนี่
ตัวนี้แบบควบแน่นนะครับ ถ้าเป็นอบธรรมดานี่เขาเอาต่อตรงนี้ครับ เอาตัวนี้มันราคาสูงก็ซื้อกันว่าจำเป็นถึงขนาดนี้ก็บ่ต้องเอาก็ได้ตัวนี้นะครับ เอาเป็นตัวธรรมดาก็ได้บ้านหน้าเฮา
เอาตัวนี้
นะครับ
11,000ก็ได้
แบบโต๊ะครับ
ตัวนั้นมันดีคือมันมีควบแน่นเฉยๆควบแน่นเขาใช้ในพวกคอนโดมิเนียม ที่ไม่มีพื้นที่มีอากาศเข้าถ่ายเทตลอดอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนห้องปิดนะครับ เหมือนห้องปิด
ของทึบว่าซั่นดอก
ถ้าห้องทึบห้องปิดนะครับ ตัวนั้นนะ ส่วนตัวนี้ถ้าเฮาอยู่โล่งๆอยู่บ้านถ้าเฮาเนี่ยก็ใส่เป็น แบบนี้สิก็ได้ มันจะได้ประหยัดงบลงนะครับ
ไมโครเวฟนี่
พ่อไหม
ตัวนั้นเตาอบครับตัวนั้นเตาอบขนม
เตาอบเขาซื้อแล้วเมื่อวาน
แต่ไม่เคยจะเป็นตัวครับ
เตาอบเขาซื้อแล้วเมื่อวานเนี่ย ปึ้ง
ไม่ดีนะครับ
ตัวนี้ไมโครเวฟ
ตัวนี้ไมโครเวฟครับไมโครเวฟตัวนี้24ลิตรตัวนี้23ลิตรแต่ถ้าจะมันดีมันจะตัวนี้จะเคลือบเซรามิกให้ด้วยจะมีระบบละลายน้ำแข็งแล้วก็มีระบบ
อบหมู
หมู่บ้านซื้อเตาอบใหญ่
มันเคลือบเซรามิกมันจะทำให้บ่ขึ้นสนิมนะครับแต่ถ้าเป็นเพิ่มอย่างนี้นี่
อยู่เรือนเด้เตาอบใหญ่
ตัวนั้นจะมีระบบย่างให้ด้วยเคลือบเซรามิกมีการรับประกัน5 ปี
อิหยังบ่เห็นอบอุ๋งอิ๋งก็ได้
แต่ว่าอุ่นกับข้าวกินก็ง่ายเด้ไมโครเวฟ
มีเมนูละลายน้ำแข็งครับเวลาสมมติว่าลูกค้าเอาสื่อของ
อันนี้ก็
นี่เอาให้นี่
แม่ครับ
คือกันที่ดำบอก
มีเมนู
เอ้าอิหยังสิบ่
เป็นเมนูภาษาไทยครับผมจะเป็นตัวเลขเป็นดิจิตอลนะครับเคลือบเซรามิกมันจะทำให้ไม่ขึ้นสนิม
เพราะวันซื้อมาไง
ครับผมรับประกันกันความร้อน5 ปี
อ๋อทำไมถึงหนูเอาสามอยู่แห่ง
ต่างจากตัวนั้นเพราะตัวนี้จะมีระบบย่างตัวนั้นจะมีเป็นรุ่นธรรมดารุ่นธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
อย่างมีเมนูครับอย่างไก่อย่างปลานะครับ
เอาน้ำ
แม่ครับจะมีจานรองครับ
ว่ามีเป็นแบบจ้ะ บ่นี่
มีเมนูภาษาไทยให้หลานครับ
อันนี้ยี่ห้ออะไร
ซัมซุงครับ
ห่างกันประมาณ
ตัวนั้นจะไม่มีระบบย่างตัวนั้นจะมีระบบย่างครับราคาน่าจะ600
เอา กระเทอะเลยอยู่เฮือนเด้อยู่
อันนี้ปะ อันนี้ย่างได้นะ
เอาใช่ว่าแม่ซื้อไปแล้วประมาณเนาะ
ไหน
บ่ต้องเอาระบบย่างดอกระบบย่างเรามันมีอยู่เอาแค่
เอาแค่อุ่นกับเขา
ธรรมดาเป็นตัวนั้นครับผม
อุ่นกับข้าวละลายน้ำแข็งอิหยังธรรมดานี่
ละลายน้ำแข็งละลายขึ้นน้ำละลายน้ำแข็งแบบนี้เกิดเซรามิก23ลิตรครับ
ก็คือหน่อย
บ่น้อยเด้
มันจะลึกครับมันจะลึกตัวนี้มันธรรมดาไม่ได้เคลือบเซรามิกให้มันจะขึ้นสนิมไวกว่าตัวนี้
บ่น้อยได้นะ
ตัวนี้จะทำความสะอาดง่ายไม่ขึ้นสนิม
คือกันมันบ่
ตัวนี้ไม่ได้เคลือบเซรามิกครับแต่ตัวนี้เคลือบเซรามิกให้ครับเซรามิกดีไซน์จะดีกว่า
ตัวนี้เราต้องเฮ็ดบ้านครัวแล้วก่อนค่อยอันนี้ใส่ดีกว่ามั้ง บ่มีหม้องวางได้ซื้อไปเนาะ
อันนี้มันเปิดจังไหน
ตัวนี้เปิดด้านบนครับ
อ๋อ
ตัวนี้จะใช้ได้สำหรับ
ให้เฮ็ดอันครัวหลังบ้านแล้วก่อนค่อยมาเอาดีกว่าว่ะ
ใช้สำหรับหม้อของมันเอง
บ่ทันจำเป็นแรง
นอกจากจะไปไว้ครัวใหม่
แม่มันบ่มีหม้องไว้หรอถ้าหลังครัวหลังบ้านแล้วค่อยมาเอา
เอาอยากเบิ่งซื่อๆน่ะบ่ได้บ่เบิ่งซะก่อน
อืมพ่ออย่าเฝ้าขัดแม่
ก็เบิ่งนั่นล่ะ
มันแล้วล่ะล่ะบ้านน่ะ แต่บ่ทันได้มี
แต่มันแห่งอยู่บ่ได้
เออมันอยู่บ่ทันได้ได้เพราะบ่ทันได้กิน
มันเข้าพรรษา
อ๋อ
พัดลมหลายแฮงพ่อ ก็แต่เอาไปไว้เฮือนเฮาอีกเด้
ไม่ถูกรุ่น
มีทุกรุ่นเลยได้แม่
มื้อนี้มาไทวัสดุครับ
นี่ดิเอานี่ไปนั่งนี่เอาไปใส่ของอุ๋งอิ๋งก่อน
ของ
เป็นโลกว่า
ใช้ภายในบ้าน
เอานี่ไปใส่ของอุ๋งอิ๋งก่อนห้องไหน หื
ของพูน
ห้องใด
ตู้เสื้อผ้า
ให้มันเก็บขามันก่อนกว่าสิได้ขึ้นเฮือนเก่า
ห้องใดวะห้องเทิงห้องเรือนใหม่หรือเรือนเก่า เรือนใหม่เขามีเบิดแล้วเดะตู้
นี่เอาตัวนี้นำอันนึง
น่ารัก
มันสิบ่เต็มห้องบ่ซะบ่ล่ะ
ฮะ
ห้องน้อยๆหนึ่ง
1,700
นี่บ่
ไป น่ารักแท้ อิง อันนี้ตัวนี้เท่าไหร่กัน
2,200
เอาไปใส่ห้องเฮา
เออแม่แม่ไม่ใช่ของแม่ก็ได้แม่
เสื้อมันสั้น มันใส่ได้แต่เสื้อเนาะ
มันแฝงเสือ เขาจะไปแขวนเสื้อเพราะว่ามันบ่มีบอลใส่เห็นบ่ในตะกร้า
เพิ่นถามว่าตัวไหนเนี่ยตัวนี้ก็เอาบ่
ใส่ห้องเรามันก็สิบ่เต็มซะบ่ล่ะห้องน้อยๆหนึ่ง
บ่เต็มที่แรกว่าสิไปเอาตู้บ่เอาดอกตู้เอานี่ล่ะ
ข้างล่างก็เป็นเก๊ก แม่
แม่นอันนี้ล่ะอันนี้
มันบ่หนาคิดถึงหน่อย
แม่นจ้ะ
นี่ทำเป็น อยากได้อะไรก็ซื้อเอา ได้อะไรก็ซื้อเอานะหนูหนีแล้ว หนูจะเอาอะไรเลือกไปใส่
อืม อันนี้จะ190
1,500 อันนี้ข้างบนมันจะเป็นอะไร
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม้องบ่อนครับ
นี่ตัวหน่อย
เอาไปเฮ็ดหยัง
ขอบคุณทุกกำลังใจพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
เอาไปเก็บกางเกงยีนสั้นหนึ่ง
ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลก์กดแชร์
กางเกงขาสั้นสั้นหนึ่ง
เสือยืด
เออกางเกงกระเป๋า
ข้อกลม
ฝากพี่น้องติดตามนำเด้อครับบ่ว่าสิเป็นทาง
สั้นหนึ่ง
YouTube ทางเพจครับ
เสื้อยืดข้อกลมสั้นหนึ่งเสื้อยืดข้อปกสั้นหนึ่งเสื้อ
มื้อนี้ก็ มาหาซื้อของใช้ในบ้านครับ อยู่ไทวัสดุ
เออเออเออนั่นล่ะ
ใกล้ๆบ้านครับ
นี่เด็กของใส่หมอลำ
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ